3 4 แมมบ้า คติจำกบครับ ความหล่อไม่เกี่ยวอยู่ที่เกี่ยวและเรียนอะไร
ถ้า
ท่าเพลงครับ เพลงครับ3 4
แรง ลืม
เอาใหม่เอาใหม่พร้อม3 4
ขี่ไป เอาอือถูอาพอกลับถึงบ้านอือบ้านจะใส่พอกลับถึงบ้านอือบ้านจะใส่
โอเคครับ งานกลุ่มนี้ นะครับเป็นฐานที่ 4นะครับฐานเกี่ยวกับเรื่องของปิดตาหาโชคง่ายๆเราทำเหมือนหัวบอดไพ่ใบฉะนั้นก็จะมีคนเห็นอยู่คนเดียวคือคนสุดท้าย คนอื่นตาบอดหมดโดย ที่จะมีที่ปิดตาให้ ก็จะมองไม่เห็นฉะนั้น เราจะมีพินอยู่ทั้งหมด10พิน นะครับ10พินเดี๋ยวอาจารย์จะเลือกวางตรงไหนก็แล้วแต่ นะคนสุดท้ายเห็นคนเดียวท่านจะทำยังไงถึงจะให้คนหน้าเห็นโดยห้ามพูด ก็ต้องรหัสเช่นจะเลี้ยวซ้ายที่จะแตะเอวจะตบไหล่จะหยิกขาจะจับตะตุ่มนั่นแล้วแต่เลี้ยวซ้ายทำยังไงถ้าเจอแล้วจะจูบจะให้คนแรกเขาหยิบเนี่ยทำยังไงฉะนั้นเอาไปตกลงกันในกลุ่มนะว่าจะทำยังไงถึงจะเก็บพินได้เอาคุยกันนะ ให้เวลา2 นาทีนะครับ
เดี๋ยวซ้าย ตบไหล่เอา ซ้ายตบขวาต่อไหล่
อะไร
ต่อไหล่ตบซ้ายตบขวา
ซ้าย
ถ้าจะหยิกถ้าเวลาจะจับก็ตบหัวนะ
ไม่ไกลก็ พอหยุดก็ดึงถอยหลังดึงถอยหลัง
ถ้าหยุดก็ สองมือหยุดก็
ดึงถอยหลัง
จับไว้
ดึงถอยหลังแล้วก็เก็บ
โอเคฮะอะไรนะ
พอจะหยุดก็ดึงไหล่ถอยหลังได้นะ แล้วพอให้เก็บก็ กดไหล่ก็ได้ ง่ายดิ
ดึงกับกดมันจะคล้ายๆกันงั้นผมบอกเก็บด้านซ้ายก็แตะเอวด้านซ้ายเก็บของด้านซ้าย
แตะเอวดีกว่าแตะเอว แตะเอวก็ได้คือเก็บ
เก็บของด้านซ้ายก็แต่เอว
เก็บของด้านขวาก็เอวขวา แล้วถ้าเก็บของข้างล่างคือตบ
ก็เตะสองแต่สองข้าง
ก็งมคนหน้า
ตบ
คนหน้าก็หาหน่อยก็ได้
งมหาเลยคือตรงนั้นหาเอาโอเค
ก็ดูไว้
ดูครับดูเลย
ตบหัวเด็กเลย หรือแถวหน้าแล้วก็ตบหัว
เอ้า
เอาพร้อมยัง นี่นะพิน10พินเก็บให้ได้เยอะที่สุด นะครับเท่าที่เราจะทำได้ฉะนั้นคนแรกที่จะเป็นคนหยิบเอา ใครคนแรกเป็นคนหยิบ แรกที่เหลือทำแถวตอนไปทำแถวตอนไปหลังสุด
นอนเลย
เอารับไอ้นี่ไปคนละอันแล้วไม่ปิดตานะครับคนที่จะมองเห็นคือคนสุดท้ายคนเดียวที่ไม่ต้องเอาที่ปิดตาไป
ใครตาดีสุดวะ แล้วส่งสู้นะครับ
คุยกันแล้วนะเลี้ยวซ้ายทำไงเลี้ยวขวาทำไง คนแตะต่อไปจะแตะซ้ายแตะขวาอะไรเอาว่ามา
ใบหมดทุกคนครับ มันจะใช้ชีวิต
ง่ายๆก็คนสุดท้ายก็ทำยังไงมาเองก็ทำต่อเข้าไปเรื่อยๆ
เอาเป็นว่าแบบเดินหน้าไปเรื่อยให้หยุด
เดินช้าๆแล้วกัน
เออเดินหน้าไปเรื่อย
เอาปิตาพร้อม เวลา5 นาทีนะพร้อม พร้อม ไอ้ปิตาทุกคนปิตาหมดปิตานะ เริ่มได้ไป จะ ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเร็วทำให้เร็วเขาทำไงเรามาเราทำให้ไว ทำให้ไวเร็ว คนหลังทำไงเองทำ เร็วทำต่อไม่ไวต้องทำไวๆเพื่อนจะได้เห็น เอาด้วย เร็วเกือบแล้วเกือบแล้ว โอเคหนึ่งแล้วเอาต่อไปลองได้ไหนคนท้าย แสดงรหัสต่อมาเวลาผ่านไป1 นาทีนะครับเหลืออีก4ว่าไงว่าตามการเขาทำไงมาเราทำต่อไปเรื่อยๆเพื่อนจะได้รู้นะครับเพื่อนคนแรกจะได้รู้เพราะคนแรกคนเดียวที่จะมีสิทธิ์หยิบ ทำต่อไปเรื่อยๆเพื่อนทำมาเราทำให้ไว เอานั่นแหละรหัสนี้เองว่าไง เอาเร็ว นั่นแหละว่าไงเมื่อกี้ที่คุยกันมา เอาสองเอาสองแล้วเร็ว เวลาผ่านไป2 นาทีนะครับเหลือเวลาอีก3 นาที ห้ามพูดนะห้ามพูดแสดงรหัสมาเขาว่าไงที่ตกลงกันเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้คุยกันว่าไงอะเหลือเวลา2 นาทีนะครับ
ยังไงยังไง
แต่ยังไงเนี่ย
ข้างหลัง ไม่ไหวอ่ะ
อะไรไอ้นี่ก็เขย่ามั่วเลย
นั่นแหละเราอยู่ข้างหน้ามีหน้าที่ควาน
เอาควานแม่งเลยเอา
นั่นแหละเขาว่าไงว่ามา เอาข้างหลังว่าไง เอาเร็วทำต่อมาทำต่อมาเร็วเหลือเวลาอีก2 นาที คนหน้าเขารู้เรามีหน้าที่ทำเราทำต่อมาเรื่อยๆ ต้นไม้ของอาจารย์อย่าไปเก็บมันเขานะ ไม่ชนไม่ชนเดินตามคนหน้ามาอาจารย์เต้นคนหน้าคนเดียว ว่าไงว่ามา เหลือเวลา1 นาทีนะครับ คนหลังก็ทำไงทำมานั่นแหละ เองมีหน้าที่ควานเองก็ควานไปนั่นแหละเจอก็เจอไม่เจอก็ไม่เจอ
อยู่ไหนวะ
15 วินาทีสุดท้ายเร็ว นี่อันเนี้ยมันใกล้ๆเองนี่แหละไอ้ฝั่งเนี้ยมันถูกแล้วแต่มันขาดไปนิดๆ เอาข้างหลังว่าไงรหัสว่าไงอย่างเงี้ยคุยกันมาเปล่า นั่นแหละ10 นาทีสุดท้ายเอาไว้ เปิดตา เอากลับไปเข้าแถวเหมือนเดิม
ได้
เอาเก็บได้กี่อันนะครับ
5 อันครับ
ถือกระดาษไปไหนเลย
มันมาคือ
เอาเข้าแถวสองแถวเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เอาไปโยนไว้แถวนี้แหละ
อยู่มาเฉยเลย มาเฉย
อ่ะเก็บที่ปิดตาใส่ถุงให้ด้วยนะครับเอาเข้าแถวสองแถวเหมือนเดิมเมื่อกี้